สดใสเริ่มต้นวันใหม่อยู่อย่างคนสูงวัยหัวใจไม่เคยแก่ ทำตัวสดชื่นกระปรี้กระเป๋าแต่เตรียมดูแล หัวใจให้แจ่มใส ตรวจเช็คจิตใจให้แข็งแรงออกกำลังฟิตร่างกายในโลกใบใหม่ยังต้องเรียนรู้กันต่อไป ท่องเที่ยวโรงเรียนออนไลน์พบปะเพื่อนญาติมิตร เดินสายทำบุญ พอปลูกต้นไม้เล่นอินเทอร์เน็ตคบเพื่อนในเฟซบุ๊ก แชร์แชทเล่นไลน์ ว่างนั่งสมาธิกันโลกบางครั้งก็วุ่นวายเรียนรู้กับสิ่งใหม่สนุกเข้าไว้ได้ทุกครา สุขกายสุขใจอย่างนี้อยู่อย่างชาญชรา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการชาญชรา รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมอาจจะเคยพบผู้สูงอายุนะคะ ที่เดินติดติดขัดขัด เราจะพบผู้ป่วยที่สูงอายุค่ะ เป็นโรคพาร์กินสันประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ ที่เดินติดติดขัดขัด การเดินติดขัดแบบนี้นะคะ เป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะ หากผู้ป่วยนั้นมีการล้มลงและแนวทางการแก้ไขในวันนี้ค่ะ เรามีนะคะเป็นโครงการพิเศษนะคะ นั่นก็คือไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานเพื่อผู้ป่วยพาร์กินสัน ไม้เท้านี้จะช่วยผู้ป่วยได้อย่างไรวันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะ กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านค่ะ ท่านแรกแพทย์หญิงจิรดาศรีเงิน อาจารย์แพทย์ประจำศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคพาร์กินสัน และกลุ่มโรคความเคลื่อนไหวผิดปกติแห่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณสายสมรพุ่มพิศค่ะ พยาบาลประจำศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคพาร์กินสัน และกลุ่มโรคความเคลื่อนไหวผิดปกติแห่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าศูนย์พาร์กินสันโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ตอนนี้ทั้งสองท่านอยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องสอบถามก่อนเลยค่ะว่าไม้เท้าเลเซอร์ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ คือไม้เท้าเลเซอร์อะไรเอ่ย จุดเริ่มต้นของไม้เท้าเลเซอร์ตรงนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
ค่ะก็จุดเริ่มต้นเนี่ยก็เกิดจากในช่วงที่อาจารย์รุ่งโรจน์ศาสตราจารย์รุ่งโรจน์พิทยศิรินะคะอาจารย์เป็นอาจารย์หัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคพาร์กินสันโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเนี่ยได้เห็นผู้ป่วยพาร์กินสันที่มารับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วมีปัญหาการเดินติดโดยที่ผู้ป่วยเนี่ยก็ประดิษฐ์ไม้เท้าขึ้นมาเองโดยที่คนไข้จะมีไม้เท้าหนึ่งอันแล้วก็ยังมีไม้เท้าอยู่ที่พื้นอีกหนึ่งอัน
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ คนไข้ก็จะใช้ไม้เท้าหนึ่งเขี่ยไม้เท้าที่พื้นออกแล้วคนไข้ก็สามารถก้าวไปได้ซึ่งก็จะเป็นลักษณะพิเศษที่คนไข้คนอื่นๆทั่วไปไม่เคยเห็นซึ่งก็นำมาสู่ปัญหาว่า
อืม อืม
นำมาสู่แนวทางการแก้ไขว่าทำไมคนไข้พาร์กินสันถึงได้ เดินติดและ
อืม
สามารถแก้ไขได้ด้วยการที่ใช้ไม้หรือว่ามีสิ่งกีดขวางด้านหน้าทำให้คนไข้ก้าวเดินต่อไปได้นะคะ
ค่ะ อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของไม้เท้าเลเซอร์พระราชทาน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราจะสังเกตผู้ป่วยล่ะคะคุณหมอคะว่า ผู้ป่วยแบบไหนถึงจะเข้าข่ายเป็นโรคพาร์กินสัน
ค่ะจริงๆโรคพาร์กินสันเนี่ยมีอาการที่ค่อนข้างหลากหลายมากกว่าที่เราทราบกันโดยทั่วๆไปนะคะโดยทั่วไปอาการที่เราทราบกันก็จะมีอาการสั่น
ค่ะ
เคลื่อนไหวช้าแข็งเกร็งอันนี้เป็นอาการโดยภาพ
อืม
ใหญ่ที่คนทั่วไปมักจะมองเห็นคนไข้พาร์กินสันเป็นแบบนั้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยเมื่อโรคดำเนินไปมากขึ้นในระยะกลางถึงระยะที่อาการเริ่มเยอะเนี่ยปัญหาการเดินติดแบบที่เราจะพูดกันต่อไปในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาสำคัญที่จะพบมากขึ้นในผู้ป่วยพาร์กินสันระยะกลางขึ้นไปซึ่งก็มักจะพบได้สัก
ค่ะ
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นำไปสู่ปัญหาการหกล้มการนำมาซึ่งปัญหาการนอนติดเตียงในระยะยาวนะคะซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่สำคัญมากสำหรับคนไข้พาร์กินสัน
อืม ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอาการที่เราสามารถสังเกตได้ชัดว่าผู้ป่วยลักษณะ ต่างๆที่กล่าวมาเนี่ยจะมีอาการคล้ายพาร์กินสันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ โดยที่ปัญหาการเดินของผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ลักษณะอาการซอยเท้าถี่
ค่ะ
เดินก้าวสั้น แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนจะยกขาจากพื้นไม่ขึ้นนะคะ
อืม
ซึ่งอาการเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ไม่ได้เป็นตลอดเวลา สามารถเกิดขึ้นมากระทันหันหรือเกิดช่วงใดช่วงหนึ่งก็ได้ สามารถเกิดได้ทั้งในช่วงที่เริ่มเดิน ระหว่างเดินไปแล้ว หรือว่าช่วงกลับตัวนะคะ โดยจะอาการเนี่ยก็จะเกิดมากขึ้นโดยเฉพาะเวลาที่คนไข้ตื่นเต้น
อืม
คนไข้มีความเครียดหรือมีความกังวลนะคะ ก็จะมีคนไข้ที่เคยมาเล่าให้หมอฟังว่าเวลาเขาเคยเดินกำลังจะออกจากรถไฟฟ้า แล้วเกิดปัญหาการเดิน เดินติดก้าวขาไม่ออกขึ้นมาขณะที่กำลังเดินในขณะที่คนอื่นก็พยายามจะต้องรีบออก คนไข้ก็ยิ่งกังวลยิ่งติดมากขึ้น
อืม คือเป็นจังหวะชุลมุน
ใช่ค่ะ
ค่ะก็จะทำให้คนไข้กังวลมากขึ้น
โดย เวลากังวลหรือว่าตื่นเต้นผ่านที่แคบมีคนเยอะหรือว่า
อืม ค่ะ
มีอะไรที่มากระทันหันในขณะที่เดินอยู่ก็จะยิ่งทำให้ปัญหาการก้าวติดเนี่ยเกิดมากขึ้นได้ค่ะ
ช่วงไหนที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคะ
ก็จะเป็นช่วงที่คนไข้เนี่ย พอเดินติดปุ๊บแต่ใจยังรู้สึกว่ายังอยากจะไปอยู่ตัวก็จะโน้มโน้มพุ่งพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็เกิดอาการหกล้มตามมาได้หลังจากที่มีปัญหาติดนะคะ
แสดงว่าร่างกายเนี่ยไม่เอื้ออำนวยแต่ว่าใจเนี่ยยังอยากจะไปต่อมันก็เลยทำให้เหมือนทั้งสองอย่างนี้ขัดกันถูกต้องไหมคะ
ใช่ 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 ค่ะเลย
ค่ะก็เลยอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ทีนี้ถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยโอ้โหปัญหาใหญ่เลยค่ะคุณหมอคะ นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมี
ใช่ค่ะ
ไม้เท้าอันนี้แหละที่เป็นคุณสมบัติพิเศษนะคะที่จะช่วยดูแลผู้ป่วยโรคพาร์กินสันคุณสมบัติของไม้เท้ามีอะไรบ้างคะ
ก็ ในส่วนของไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานเนี่ยนะคะซึ่งเราได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระเทพในในในสมัยที่พระนามว่าเป็นสมเด็จพระเทพนะคะโดยที่ลักษณะของไม้เท้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่พิเศษกว่าไม้เท้าทั่วไปโดยที่เราจะมีลำแสงเลเซอร์เดี๋ยวจะให้ดูในจอนะคะเป็นลำแสงเลเซอร์ที่เวลากดที่ด้านบนของมือจับเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะมีลำแสงพุ่งมาที่พื้นนะคะโดยที่ลำแสงเนี่ยสามารถปรับได้ตามขนาดของก้าวระยะก้าวของผู้ป่วยแต่ละคนนะคะโดยหลักการของเราเนี่ยก็จะใช้หลักการของการที่จุดเริ่มต้นจากที่ศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์เห็นคนไข้พาร์กินสันที่ต้องมีไม้เท้าสองอันมาเพื่อช่วยในการก้าวเดินต่อไปเนี่ยแสงเลเซอร์ก็จะเป็นตัวกระตุ้นสายตาแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกระตุ้นสมองเพื่อให้เกิดการสั่งงานในการก้าวเดินต่อไปนะคะซึ่งแสงเนี่ยก็จะสามารถกดเมื่อผู้ป่วยเดินติดถ้าไม่ได้ติดไม่กดก็จะไม่มีแสงเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 อ๋อ
แล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังพัฒนาไม้เท้าเลเซอร์มาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในหลายๆเวอร์ชันที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
โดยนอกจากนี้เราก็จะเห็นว่าลักษณะไม้เท้าเนี่ยมีความโค้งที่
ค่ะ อืม
ไม่เหมือนกับไม้เท้าปกติทั่วไปซึ่งจะเห็นว่าคนไข้เวลาเดินบางทีขาอายุเยอะเข่าโก่งเข่างอการที่มีความมีลักษณะของไม้เท้าที่ไม่ได้ตรงเลยทีเดียวเนี่ยก็จะช่วยลดการที่ผู้ป่วยเดินแล้วขาจะไปชนแล้วจะมีการหกล้มตามมาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะทั้งคุณสมบัติพิเศษ ลักษณะพิเศษก็เป็นเฉพาะเลยว่าอย่างนั้นเลย แล้วก็แต่ละท่านในการใช้ก็จะไม่เหมือนกันด้วยในการก้าวเท้าถูกต้องไหมคะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
แสงเลเซอร์เนี่ยก็จะไปจะไปหยุดในระหว่างที่เหมือนบางท่านอาจจะก้าวได้ได้น้อย บางท่านอาจจะก้าวได้มาก ทีนี้อยากจะให้ในระหว่างนี้สาธิตให้ดูเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้คุณหมอนะคะสาธิต
พี่ ให้พี่หมอนช่วยกันก็ได้ค่ะ
ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวมีพี่พยาบาลนะคะ คอยช่วยเหลือวิธีการค่ะ
ค่ะ ค่ะก็
อันนี้เราเริ่มต้นยังไงคะคุณหมอคะ
ก็อันนี้เป็นไม้เท้าเลเซอร์ที่เวลาเราจะเปิดใช้นะคะก็ให้กดปุ่มค้างไว้นะคะ
ค่ะ กดค้าง ค่ะ
ก็จะมีสัญญาณไฟติดว่าตอนนี้เลเซอร์เริ่มทำงานได้นะคะ
อืม ค่ะ
ด้านบนก็จะเป็นด้ามจับที่เอาไว้กดเวลาที่เกิดเกิดเดินติดแล้วเวลาเรากดแสงก็จะพุ่งไปข้างหน้านะคะ
อืม อ๋อ
ซึ่งเราสามารถปรับระยะของแสงเลเซอร์ได้ว่าเราต้องการความ
ค่ะ จะให้ ก้าวมากน้อยแค่ไหน
มากน้อยแค่ไหนค่ะแล้วแต่ระยะก้าวของคนไข้แต่ละท่านค่ะซึ่งอันนี้ต้องขึ้นกับการฝึกด้วยนะคะ
ของแต่ละท่าน ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ทีนี้ส่วนช่วยในการที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยค่ะก้าวไปเหมือนที่ ผู้ป่วยที่เป็นโรคพาร์กินสันเนี่ยท่านจะก้าวได้ทีละนิดทีละนิด
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะมันจะช่วยเหลือได้ยังไงคะตรงนี้
ค่ะก็เมื่อเราเมื่อคนไข้ก้าวแล้วติดขึ้นมานะคะ
อืม
การที่มีแสงซึ่งมาเป็นตัวกระตุ้นสายตาด้านหน้าเนี่ยนะคะเราก็พบว่าแสงเนี่ยจะไปกระตุ้นในส่วนของสมองในส่วนที่เป็นสมองส่วนหน้าเพื่อช่วยให้การเคลื่อนไหวของร่างกายมันสามารถกลับมาได้ค่ะบางที
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเราอยู่เฉยๆเดินติดติดก้าวซอยๆแบบนี้แล้วไปไม่ได้ใช่ไหมคะถ้ามีแสงปุ๊บเราสายตาเรามองเห็น
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นการช่วยให้สมองสั่งการว่าให้ขาก้าวไปได้ต่อไปนะคะซึ่งก็มีหลายแล้วแต่ว่าคนไข้จะก้าวข้ามเส้นหรือก้าวไปพร้อมเส้นก็เป็นการกระตุ้นทางสายตาต่อสมอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ต่อการเคลื่อนไหวเหมือนกันค่ะ
ค่ะถ้าหากว่าไม่มีไม้เท้านะคะการก้าวเองเนี่ยบางทีผู้สูงอายุผู้ป่วยเนี่ยอาจจะคิดคิดไปเองว่าเราจะต้องก้าวเท่านั้นเท่าเท่านั้นเท่านี้และที่สำคัญคือความกังวลใจอันนี้คือเป็นหลักเลยใช่ไหมคะแต่ถ้ามีไม้เท้าแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ใกล้อีกสักนิดเดียวก็สูงอายุแล้วค่ะ <laughs> เราใช้กดนะคะอันนี้เราจะเห็นเลยว่ากดนะคะเวลาก้าวค่ะคุณผู้ชมคะก้าวก็จะมีเป็นแสงเลเซอร์นะคะคอยบอกเราอยู่เราสามารถก้าวแบบก้าวให้ข้ามเส้นเลเซอร์ก็ได้นะคะหรือว่าจะให้พอดีกับเส้นเลเซอร์ก็ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ตรงฐานเนี่ยค่ะเราจะสังเกตว่ามันจะต่างจาก
ค่ะ
ไม้เท้าทั่วๆไปถ้าไปถ้าเป็นไม้เท้าทั่วไปก็อาจจะเป็นเหมือนกับเป็นเส้นธรรมดาเป็นเหมือนแกนกลมๆธรรมดาตรงนี้ค่ะมันจะมันจะช่วยยึดได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะก็อันนี้นอกจากเป็นฐานที่เราสามารถตั้งได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม้เท้าอื่นๆก็อาจจะไม่ได้สามารถตั้งได้อันนี้ก็เราก็ทำให้คนไข้สะดวกมากขึ้นไม่ต้อง
อ่า ค่ะ ค่ะไม่ต้องเอาไปพิง
ไม่ต้องพะวงกับไม้เท้านะคะว่ามันจะอยู่ได้ไม่อยู่ได้แล้วก็สามารถปรับขนาดตามความสูงของผู้ป่วยแต่ละคนที่จะใช้นะคะซึ่งปกติเราก็จะแนะนำให้สูงประมาณเอ่อขอบเอวประมาณสะโพกนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เวลา
วิธีการจับให้อยู่ห่างจากลำตัวประมาณเท่าไหร่คะ
ส่วนใหญ่ก็จะประมาณห่างให้แขนอยู่ข้างลำตัวไม่ต้องหนีบรักแร้ค่ะ
ค่ะ อ๋อก็คือให้ห่างสัก
โดยที่ ค่ะ
พอประมาณ
ใช่ค่ะไม่ต้องหนีบแล้วก็ไม่ต้องห่าง
ค่ะ ครึ่งก้าวนิดเดียวนะคะ
ค่ะ แล้วก็ไม้เท้าเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ทำให้พอดีกับอุ้งมือในการจับแล้วก็สามารถกดได้ด้วยแค่หลังด้านมือด้านในนะคะโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนมือไปกดหรืออะไรค่ะเวลาเกิดปัญหาก็สามารถกดได้ด้วยแรงนิดนึงก็มีแสงเลเซอร์ออกมาแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือใช้มือสอดเข้าไปแล้วก็สามารถกดได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาก่อนที่จะมีไม้เท้าเลเซอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญกลับมานั่งคุยกันเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวให้พี่พยาบาลของเราได้เล่าให้ฟังกันบ้างว่าที่ผ่านมาเราเจอเคสค่อนข้างน่าเป็นห่วงแล้วก็มาสู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เรามีนวัตกรรมในวันนี้ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่คุณหมอกล่าวนะคะว่าผู้ป่วยพาร์กินสันนะคะส่วนใหญ่แล้วจะมีอาการเดินติดก้าวขาไม่ออกเดินถี่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางศูนย์เราอะค่ะก็พบว่าผู้ป่วยนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะจะหกล้มภายในบ้านนะคะ ซึ่งจะสัมพันธ์กับระยะเวลาของการมีกิจกรรมภายในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องนอนนะคะห้องนั่งเล่นนะคะหรือว่าห้องครัวห้องน้ำนะคะผู้ป่วยก็มักจะหกล้มซึ่งเกิดจากเอ่อเวลาที่ผู้ป่วยจะลุกขึ้นค่ะเมื่อจะไปลุกขึ้นจะนั่งที่เก้าอี้หรือว่านั่งที่เตียงนะคะและโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะพบว่าผู้ป่วยอะค่ะจะมีอาการเดินติดเมื่อเดินผ่านช่องแคบๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ระหว่างประตูหรือระหว่างเฟอร์นิเจอร์ค่ะก็อย่างที่ที่ท่านพิธีกรเรียนไปนะคะว่าบางท่านก็หกล้มมากจนอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะค่ะก็ผู้ป่วยส่วนใหญ่ค่ะก็ต้องการไม้เท้านี้ค่ะเพื่อที่จะทำให้ตนเองสามารถก้าวเดินได้อย่างมั่นใจค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่ผู้ป่วยของเราได้เริ่มใช้ไม้เท้าไปแล้วเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็เป็น เราก่อนอื่นต้องขอขอบคุณในส่วนของผู้เกี่ยวข้องด้วยก่อนที่จะไปถึงส่วนของผู้ป่วยนะคะ ก็อันนี้ไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานเนี่ยในส่วนที่เราให้ผู้ป่วยในโครงการนี้เนี่ยก็ได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย
ค่ะ
แล้วก็กระทรวงความมั่นคง
ค่ะ
ของมนุษย์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งกระทรวงพม.ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็สามารถให้ ผู้ป่วยพาร์กินสันที่มีปัญหาการเดินติดไม่ใช่เฉพาะแต่คนไข้ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเท่านั้น เราให้สำหรับผู้ป่วยพาร์กินสันทั่วประเทศไทยที่มีปัญหาการเดินติด
อืม
ซึ่งเราก็ได้รับการตอบรับจากผู้ป่วยที่ลงทะเบียนเข้ามา
ค่ะ
เป็นจำนวนมากนะคะ ก็เป็นจำนวนหลักพันขึ้นไปนะตอนนี้ซึ่งแล้วผู้ป่วยที่ได้รับไปแล้วในส่วนแรกที่เราเริ่มการจัดส่งไปให้ผู้ป่วยก็มีเสียงตอบรับกลับมาที่
อืม
ใช้แล้วทำให้ผู้ป่วยสามารถก้าวเดินต่อไปได้ได้ดีมากขึ้นนะคะแต่ว่าส่วนสำคัญเลยก็คือการฝึกฝนการใช้และการฝึกกายภาพนะคะ
ค่ะ
เพราะการเดินเนี่ยนอกจากยาหรือไม้เท้า
อืม
การฝึกอย่างสม่ำเสมอและการฝึกกายภาพร่วมกันก็จะทำให้การเดินและการทรงตัวเนี่ยมันสามารถที่จะดีคงอยู่ได้นานนะคะ
ค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็ชอบ
ใช่ค่ะ
เลยใช่ไหมคะเพราะว่าไม้ซาไม้ไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานนะคะนอกจากจะทำให้พยุงตัวเองได้อย่างมั่นคงแล้วนะคะก็ยังมีคุณสมบัติพิเศษต่างๆอีกมากมายตรงนี้ค่ะใครบ้างที่มีคุณสมบัติที่จะได้ไม้เท้าอันนี้ค่ะ
ค่ะก็ไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานนะคะจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ป่วยพาร์กินสันนะคะที่มีอาการเดินติดนะคะก็ขาไม่อ่อนนะคะเพราะฉะนั้นคุณสมบัตินะคะของผู้ที่จะได้รับไม้เท้าเลเซอร์นะคะอย่างแรกเลยนะคะประการแรกคือจะต้องเป็นผู้ป่วยพาร์กินสันนะคะและได้รับการวินิจฉัยค่ะจากคุณหมอนะคะก็ต้องมีใบรับรองแพทย์มาให้เราด้วยนะคะค่ะและนอกจากนั้นนะคะท่านจะต้องยินยอมนะคะให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการประเมินการเดินติดก้าวขาไม่ออกอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ วิธีการจะต้องทำยังไงเอ่ยมาลงทะเบียนที่ไหนอย่างไรคะ
ค่ะ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถลงทะเบียนนะคะ โดย แอด ไอ ดี นะคะ เอ่อ ไอ ดี แอด เลเซอร์เคน นะคะ ค่ะ แล้วท่านก็สามารถลงทะเบียนกรอกข้อมูลนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ และก็ตอบแบบสอบถามประเมินอาการเดินติดค่ะ
ค่ะช่องทางออนไลน์มีไหมคะช่องทางการติดต่อสื่อสารที่นอกจาก ผ่านทางไลน์แล้วเนี่ย มีอะไรอีกบ้างเอ่ยผ่านทางเว็บไซต์
ค่ะ ท่านก็สามารถนะคะ เอ่อ ติดตามสอบถามได้ที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท นะคะ จุฬาพีดี ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ หรือเข้าไปในเพจนะคะ เอ่อ ไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานค่ะ
ถ้าไปด้วยตัวเองได้ไหมคะ
ถ้าเกิดไปที่ศูนย์พาร์กินสันนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลนะคะ
ค่ะ
ก็ท่านสามารถ เอ่อ ดูไม้เท้านะคะ เลเซอร์นะคะ ที่เป็นลักษณะที่ใช้กับคนไข้จริงๆนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ประเมินนะคะ อาการเดินติดของท่านนะคะ
ว่าท่านเนี่ยเข้าข่ายหรือเปล่านะคะก็สามารถไปได้ด้วยตัวท่านเองทีนี้ผู้ที่สนใจค่ะอยากจะขอบริจาคนะคะสำหรับโครงการนี้ไม้เท้าเลเซอร์ดีๆแบบนี้จะต้องทำยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะก็ สำหรับโครงการไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานแบบที่ได้ย้ำไปนะคะว่าเราทำแจกสำหรับผู้ป่วยพาร์กินสันทั่วประเทศไทยก็ขอให้ลงทะเบียนมาทาง ไลน์ แอท เลเซอร์เคน ก่อนเพื่อจะได้จัดลำดับในการส่งค่ะคัดกรองก่อนส่วนผู้ที่มีความประสงค์อยากจะขอบริจาคเพื่อผลิตและพัฒนาไม้เท้าในรุ่นต่อๆไปเพื่อให้ผู้ป่วยพาร์กินสันทั่วประเทศร่วมได้มีโอกาสใช้ไม้เท้าทั่วถึงกันเนี่ยนะคะก็สามารถบริจาคได้ตามบัญชีตามที่หน้าจอขึ้นนะคะ
คัดกรองก่อน ค่ะ สมทบทุนค่ะ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่จะช่วยกันสมทบทุนนะคะเพื่อผู้ป่วยโรคพาร์กินสันนั่นเองค่ะคุณหมอคะนอกจากช่องทางในการบริจาคแล้วนะคะก็เชื่อว่าคงจะมีอีกหลายๆท่านนะคะที่อยากจะร่วมเป็นแรงใจให้กับผู้ป่วยโรคพาร์กินสันค่ะตรงนี้คุณหมอเองมีอะไรอยากจะฝากบอกคุณผู้ชมทางบ้านบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็โรคพาร์กินสันก็เป็นโรคความเสื่อมของระบบประสาทที่ทำให้เกิดปัญหาทั้งทางร่างกายทางความรู้สึกนอกจากนี้ยังไม่ได้เป็นเฉพาะความอาการไม่ได้เป็นเฉพาะคนไข้อย่างเดียวนะคะผู้ดูแลก็ทำให้เสียคุณภาพชีวิตไปร่วมกันด้วยก็อยากจะให้ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยผู้ดูแลหนึ่งแล้วก็อยากจะให้กำลังใจกันที่เป็นพาร์กินสันไม่ได้แปลว่าท่านไม่สามารถทำอะไรต่อไปได้นะคะท่านก็ยังสามารถใช้ชีวิตพยายามมีความสุขกับปัจจุบันทานยาตรงตามเวลากายภาพบำบัดออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เพื่อทำให้อาการดีอยู่สม่ำเสมอและคงที่ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะส่วนผู้ที่ไม่ได้เป็นพาร์กินสัน
ค่ะ
ก็อยากจะให้เข้าใจผู้ป่วยในบางครั้งอาการของผู้ป่วยซึ่ง เ, เกิดขึ้นณ ในที่สาธารณะหรือในส่วนที่เขา ไม่ได้สามารถควบคุมได้บางอย่างจะเห็นคนไข้ช้าบ้าง
อืม
เดินติดขัดแบบที่เราปัญหาที่เรามาพูดคุยกันเรื่องไม้เท้านะคะหรือว่ามีอาการสั่นขึ้นมาหรือบางทีคนไข้พาร์กินสันนอกจากสั่นอาจจะเห็นว่ามีอาการยุกยิกโยกเยก
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มอาการหนึ่งซึ่งบางทีคนไข้ก็จะรู้สึกว่าเขากังวลใจกับการที่จะต้องออกไปสู่ชุมชนก็อยากจะให้
อืม ค่ะ
ผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ย
ค่ะ
สามารถเข้าใจและ
เข้าใจด้วยค่ะ
อยู่ให้ความเห็นใจคนไข้หรือว่า
อืม
ยอมรับในสิ่งที่คนไข้เป็นอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้คนไข้เขามีกำลังใจที่จะดูแลตัวเองทำงานหรืออะไรอย่างอื่นต่อไปเพราะจริงๆคนไข้พาร์กินสันเนี่ยถึงแม้จะเคลื่อนไหวผิดปกติเขาก็ยังสามารถทำงานหรืออะไรได้ใกล้เคียงคนปกตินะคะในช่วงที่เขาอาการค่อนข้างดี
ค่ะ ค่ะท้ายนี้อยากให้ฝากไปยังบุตรหลานที่ดูแลผู้ป่วยพาร์กินสันค่ะ
ค่ะ ค่ะก็นี้เราเป็นเรื่องก้าวเดินติดก็อยากให้สังเกตอาการนอกจากผู้ป่วยพาร์กินสันจะมีอาการช้าสั่นแข็งเกร็งแล้วนะคะอาการการเคลื่อนไหวผิดปกติที่เป็นปัญหาเรื่องเดินก็อยากให้ผู้ป่วยผู้ดูแลช่วยกันสังเกตเช่นอาการที่หมอได้กล่าวไปว่ามีอาการก้าวสั้นซอยเท้าถี่ลักษณะเหมือนยกเท้าไม่ขึ้นหรือว่าหมุนตัวทีก็เป็นลักษณะที่หันค่อยๆหันค่อยๆหันไปทั้งตัว
ค่ะ
เดินเดินไปสักพักก้าวเดินติดอย่างนี้นะคะก็ถ้ามีอาการที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้ก็สามารถแจ้งแพทย์ผู้ดูแลถ้า การรักษาก็มีทั้งปรับยาหรือว่าในกรณีของไม้เท้าเลเซอร์ถ้าสนใจใน ลองใช้ไม้เท้าก็สามารถลงทะเบียนและติดต่อมาได้ค่ะ
ค่ะผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าจะไปด้วยตัวท่านเองก็ได้เหมือนกันนะคะไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานค่ะเพื่อผู้ป่วยพาร์กินสันนะคะก็จะช่วยดูแลผู้ป่วยนะคะให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นและที่สำคัญคือลูกๆหลานๆที่อยู่ที่บ้านค่ะก็จะต้องเป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะแล้วก็ช่วยดูแลผู้ป่วยพาร์กินสันนะคะให้ท่านนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงเหมือนเดิมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะข้อมูลดีๆนะคะจากแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านและขอขอบคุณนะคะโรง ศูนย์พาร์กินสันนะคะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
คุณผู้ชมคะความรู้สึกนึกคิดของผู้สูงอายุค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะที่ลูกๆหลานๆควรจะได้รู้บางท่านนะคะมีความไม่สบายใจแต่เก็บไว้ในใจไม่ยอมบอกลูกหลานวันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากลูกหลานกันค่ะว่าอยากจะรู้ว่าความรู้สึกนึกคิดของผู้สูงอายุท่านคิดอะไรอยู่ไปติดตามชมในช่วงรู้ให้เชี่ยวค่ะ
รู้ให้เที่ยว
บุตรหลานนับเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการดูแลผู้สูงอายุให้มีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ แต่บางครั้งการดูแลผู้สูงอายุกลับไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะผู้สูงอายุมักมีอารมณ์แปรปรวนและยากเกินเข้าใจ การจะดูแลผู้สูงอายุได้ เราจึงต้องมานั่งทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร และความนึกคิดของผู้สูงอายุเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งที่ผู้สูงอายุมักนึกอยู่ในใจเสมอๆ จึงสามารถแสดงออกเป็นพฤติกรรมต่างๆได้ดังนี้ จู้จี้ขี้บ่น เป็นลักษณะที่เราสัมผัสได้เสมอจากผู้สูงอายุ บ้างก็เกิดจากความต้องการการเอาใจใส่ หรือเกิดจากความต้องการการตักเตือนว่ากล่าว และชี้แนะลูกหลาน ซึ่งลูกหลานมักรำคาญและไม่เข้าใจในความหวังดีนี้ครับ สิ้นหวัง เมื่อถึงวัยที่ร่างกายเสื่อมโทรม ทำอะไรไม่สะดวก บางครั้งช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ไม่มีงานการทำ อาศัยการดูแลจากผู้อื่น จึงรู้สึกสิ้นหวัง และรู้สึกว่าตนเองไม่มีประโยชน์แล้ว ความตาย ผู้สูงอายุเป็นวัยใกล้ฝั่ง ที่รู้ดีว่าเวลาของตนใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว จึงไม่แปลกที่ท่านจะนึกถึงความตายเป็นประจำ ซึ่งการพยายามที่จะดิ้นรนทั้งที่รู้ว่าไม่สามารถเอาชนะได้ อาจเกิดเป็นความเครียดได้ อดีต อดีตที่เคยภาคภูมิใจ อดีตที่สวยหรู ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความรัก ความสดใสในช่วงวัยแรกแย้ม ทำให้ผู้สูงอายุนึกถึงบ่อยครั้ง และชอบที่จะเล่าถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นซ้ำไปซ้ำมา ในบางรายเล่าไปอาจร้องไห้ เพราะนึกเทียบกับปัจจุบันที่ไม่มีอะไรน่านึกถึงอีกแล้ว อยากระบาย มาจากการที่ผู้สูงอายุมักเก็บทุกเรื่องมาคิด และเก็บเป็นความทุกข์ไว้ภายในจิตใจ รู้สึกไม่สบายใจกับทุกสิ่ง และคิดกังวลไปไกล ผู้สูงอายุจึงต้องการปรับทุกข์กับใครสักคน หรือได้บอกเล่าความหดหู่ใจ ความนึกคิดในตอนนั้น มีความฝัน ผู้สูงอายุมีความฝันต่างๆมากกว่าวัยหนุ่มสาวด้วยซ้ำไป เนื่องจากมีเวลาว่างมาก รู้จักเวลาที่เหลืออยู่ของตน และรู้ว่าตนต้องตาย จึงมักฝันถึงสิ่งต่างๆที่อยากเห็น อยากได้ หรืออยากให้เกิดขึ้น ก่อนที่ตนเองจะจากโลกนี้ไป ดื้อรั้น ด้วยความมั่นใจว่าตนรู้มากกว่า มีประสบการณ์มากกว่า จึงไม่ฟังความเห็นจากใคร และหยิ่งในศักดิ์ศรีของตน ต้องการเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง ญาติมิตร หรือคนในครอบครัวใกล้ชิด ก็ถือเป็นเพื่อนที่ดี ที่ช่วยให้ผู้สูงอายุได้คลายเหงา ได้พูดคุยและมีความสุข ผู้สูงอายุจึงชอบเวลาที่มีลูกหลานมาหาเป็นพิเศษ เราจะเห็นได้ว่าจิตใจที่เข้มแข็งช่วยให้สุขภาพร่างกายดีตามไปด้วยได้ ดังนั้นการเข้าใจความนึกคิดและทำให้ท่านเกิดความสุข รู้สึกว่าตนเองเป็นคนสำคัญในครอบครัว ย่อมเป็นการดูแลผู้สูงอายุที่ดีที่สุดครับ
คุณผู้ชมคะความรู้สึกนึกคิดของผู้สูงอายุค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะที่เราในฐานะลูกหลานจะต้องใส่ใจดูแลท่านและที่สำคัญนะคะความสัมพันธ์ในครอบครัวถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดค่ะที่เราจะอยู่ร่วมกันกับผู้สูงอายุได้อย่างมีความสุขนะคะวันนี้รายการชาญชราหมดเวลาลงแล้วนะคะเจอเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ชรา อยู่อย่างชาญชราอยู่ได้อย่างมีคุณค่าอยู่อย่างชาญชราอยู่อย่างชาญชราอายุว่าเป็นเพียงตัวเลขในเมื่อหัวใจเรายังคงเปี่ยมด้วยพลัง ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้งเรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญชรา ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้งเรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญชรา